ใครเจอปัญหานี้บ้างคะทำสังขยาฟักทองทีไรข้างในไม่สุก บางทีกลัวไม่สุกจนทำให้ฟักทองแตกหมิวมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ ตอนนึ่งสังขยาฟักทองไปดูกันเลยค่ะนำฟักทองมาเจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็คว้านเอาเมล็ดออกแบบนี้เลยค่ะ พอเอาเม็ดออกเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วขูดเอาเยื่อข้างในออกให้หมดด้วยนะคะ ให้เหลือแต่แกนแข็งๆของเนื้อฟักทองค่ะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นำมาคว่ำแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะสูตรนี้หมิวใช้ไข่แค่ 5 ฟองนะคะ เพราะว่าฟักทองของหมิวลูกเล็ก จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนตามด้วยกะทิ 6 ช้อนโต๊ะพูนค่ะตีสังขยาฟักทองจนเนื้อเนียนแล้วเราก็นำไปกรองนะคะ แล้วก็มาเทใส่ฟักทองที่เรานึ่งไว้พอหน้าสังขยาฟักทองเริ่มสุกก็เอาช้อนมาคนแบบนี้นะคะพอคนไข่แล้วไข่เริ่มข้นขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ลองเอาไม้ตะเกียบนะคะ จิ้มดูถ้าสุกแล้วไข่จะไม่ติดตะเกียบค่ะใครชอบหวานน้อยหวานมากก็ปรับได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่หมิวไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่
แซ่บบ่
แซ่บหวานมันอร่อย
อร่อยมากค่ะ